สวัสดีครับ ผมอั๋นจากร้าน Lanna denim เชียงใหม่ วันนี้มารีวิวงานตัวใหม่สุดเลยนะครับ Gupe indigo x Red นะครับ ตัวนี้เป็นงานผ้าสลาฟครับ นี่เลยครับนี่ฮะป้ายหนังวัวแท้ครับ เป็นงานป้ายหนังฟอกฝาดครับ และปั๊มจมด้วยกรดด้วยความร้อน ป้ายจะหนาอยู่ที่ สี่ มิลสอดเข็มขัดด้านหลังครับหูเข็มขัดทุกเส้นทางแบรนด์จะร้อยด้ายเข้าไปจะเกิดรอยนูนออกมาสามารถเสียที่เข็มขัดได้ทุกเส้นนะครับ ด้านหลังใช้เป็นงานหูเข็มขัดคู่ ตัวงานเย็บครับทางแบรนด์จะเย็บเดินด้ายนะฮะทั้งหมด สาม เส้นเส้นกลางจะแซมด้วยด้ายสีแดงครับย้ำกระเป๋าครับแถบป้ายแบรนด์จะอยู่ด้านข้าง รุ่นนี้จะมีเฉพาะรุ่นซ่อนลายอย่างเดียวนะครับจะมีเฉพาะรุ่นซ่อนลายอย่างเดียว ตัวนี้เป็นงาน limited นะผลิตจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะครับนะครับ ตัวนี้ผ้า ยี่สิบเอ็ด ออนซ์ผ้าสลาฟสีเป็นงานสี indigo ครับสีผ้าเป็นงานสี indigo แบบนี้เลยสีสวย นะครับเนี่ยตรงปกนะมีกระบอกเล็กกระบอกตรงเท่านั้นนะครับมีกระบอกเล็กกระบอกตรงสินค้าพร้อมส่งนะครับตัวที่ใส่ตัวนี้ครับพ่อค้าใส่ เอว สามสิบสอง กระบอกเล็ก มีเล็กกับตรงนะ นะครับมีเล็กกับตรงอย่างที่เห็นนี่เลยทรงสวยครับภาพสลาฟตัวนี้จะไม่ดิบจนเกินไปครับนะจะมี feel ที่ว่าใส่สบายแต่เฟกได้ไม่ยากสีผ้าเป็นงานสี indigo เป็นงานผ้าสีเข้ม indigo x Red นะครับตัวนี้ด้านในเป็นหลังแดงครับนะครับตัวรุ่นแรกของทางแบรนด์ Gupe เลยนะครับหลังผ้าสีตัวนี้เป็นงาน limited ด้วยราคาเพียง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับมีตั้งแต่ เอว ยี่สิบแปด ถึง สี่สิบสี่ จำนวนจำกัดนะนะครับตัวนี้นะครับกระเป๋าเล็กครับเป็นงานซ่อนริม รีเวทเป็นงานทองเหลืองครับกระดุมใช้เป็นงานทองเหลืองครับ ปั๊มลายของทางแบรนด์แบบนี้เลยเนี่ยครับด้านในครับมาเรามาดู indigo x Red ครับตัวนี้กูปีหลังแดงเลยสวยๆครับ เนี่ยครับ ด้านในเป็นสีแดงครับนะครับงานเย็บจะเดินด้ายลูกโซ่ทั้งหมดสามเส้น นะครับและผ้าด้านในตัวนี้ครับเป็น red ด้านนอก indigo ด้านในเป็น red นะครับ indigo x Red งานโค้งด้านข้างครับนะครับด้านหน้าครับกระเป๋าทางแบรนด์กูปีเป็นงานสกรีนสองข้างเลยครับรุ่นนี้นะฮะรูปคนใส่ยีนครับกำลังเลี้ยงกระทิงแบรนด์กูปีครับ สาบกระดุมงานโค้งแน่นๆเป๊ะหมดใช้เป็นงานทองเหลืองครับปั๊มลายกระเป๋าโลโก้ลายกระเป๋าลงไปด้วยแบบนี้ นะครับตัวนี้ ผ้า ยี่สิบเอ็ด ออนซ์ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผ้าหลังสีที่ราคาไม่แรงครับตอนนี้ถือว่าถูกจริงๆนะครับลูกค้าสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยครับมีจำนวนจำกัดได้มาประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าตัวประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบตัวคร่าวๆนะฮะ นะครับตัวนี้ รีบซื้อนะครับก่อนที่จะหมดเป็นงาน ยี่สิบเอ็ด ออนซ์ริมแดงครับเย็บลูกโซ่ครับนะครับขอกระเป๋าหน่อยครับเร็ว กระเป๋ามาครับ ด่วนครับเนี่ยงานโค้งขาด้านในครับ สวยตรงปกตัวนี้มีสองทรงกระบอกเล็กกระบอกตรงแพ็กเกจครับมีกระเป๋าไปด้วยหนึ่งใบ อันนี้เลยพร้อมส่งเลยนะครับสนใจเข้าไปกดสั่งซื้อเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ขอบคุณครับ